ค่ะ ดิฉันนางสำราญประทุมชัยค่ะ เป็นประธานกลุ่มข้าวโป่งสมุนไพรบ้านท่าตูมนะคะ เป็นกลุ่มสัมมาชีพค่ะ ตอนนี้เรามีสินค้าอยู่คือข้าวโป่งสมุนไพรนะคะ ก็มีอยู่หลายรสนะคะ อันนี้จะเป็นรสใบเตยค่ะ ซึ่งให้ความกลิ่นหอมและก็หอมงาแล้วก็ใบเตยด้วยนะคะ อันนี้เป็นชุดเล็กค่ะ แพ็คเล็กจะอยู่ราคาที่ 20 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรสดั้งเดิมของเราค่ะ คือกระพังหงค่ะ ซึ่งภาษาอีสานบ้านเราเรียกเครือตดหมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงาค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสูตรที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ตามสูตรบ้านเราที่เขาเคยทำมาค่ะ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้เป็นรสเผือกค่ะ ซึ่งเราคิดค้นขึ้นมาใหม่ๆค่ะ หลังจากที่เราได้รับความอนุเคราะห์จากมหาลัยราชภัฏของเรานะคะ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ ทางเพจของข้าวโป่งสมุนไพรบ้านท่าตูมค่ะ เบอร์โทรก็ 0611485079 ค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ทางนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ